สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 5 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ สรุปรวมแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะ ในคลิปนี้ก็สิมีแนวทางอยู่ 6 แนวทางนะคะ พี่น้อง มีของแม่วันริมโขงนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมาตัวเลขของแม่วันเข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แม่วันริมโขงนะคะ แม่มีนบุรีค่ะ พ่อเต้าสารคาม ปู่บ่มีวัด หลวงพี่ดีกว่าเดา แล้วก็หลวงพี่ขุนหาญนะคะ มื้อนี้ที่แอดได้นำมาสรุปสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนฟังนะคะ แต่ว่าก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังสรุปลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาบัดนี้นะคะเฮาก็เข้ามาเบิ่งลาวพัฒนามื้อนี้ที่แอดได้นำมาสรุปฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นมื้อนี้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ ที่แอดได้นำมารวบรวมสรุปให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนค่ะ แนวทางแรกเนี่ยนะคะ เป็นของแม่วันริมโขงค่ะ งวดที่ผ่านมาแม่วันลาวให้มา 591 แล้วก็ 91 นะคะ พี่น้องคะ 591 ตัดเลนสิเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาลาวพัฒนามื้อนี้ของแม่วันนะคะ แม่วันริมโขงลาวพัฒนา เลขนามควายนะคะ พี่น้องคะ กะสิแม่วันลาวก็สิจับให้ทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวนะคะ มี 49 09 89 349 189 509 นะคะ พี่น้องคะ แม่วันลาวมัก 09 นะคะ พี่น้อง นามควายนะคะ ลาวมัก 09 บัดนี้เลขกุญแจนะคะ เลขกุญแจรถของแม่วันเนี่ย 007 7016 416 แล้วก็ 470 ค่ะ แม่วันลาวก็วงกลมอยู่ที่ตัวเลข 16 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาบัดนี้แอดก็สิให้พ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอแนวทางของแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะ หลังจากที่ตัวเลขของแม่วันลาวก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะสำหรับสรุปแนวทางลาวพัฒนานะคะ ต่อมาก็จะเป็นของหลวงพี่ ดีกว่าเดาค่ะ หลวงพี่ดีกว่าเดางวดที่ผ่านมาแล้วเข้า 19 นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นสูตรใหม่นะคะ ใหม่ล่าสุดที่หลวงพี่เราคิดขึ้นมานะคะ พี่น้องคะ เข้ามาสองงวดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอางวดนี้นะคะ หลวงพี่ดีกว่าเดา เราให้รูด 0 นะคะ พี่น้องคะ หลวงพี่เราให้รูด 0 ค่ะ ตัวเลขจับคู่ค่ะ มี 503 508 05 03 07 08 กัน 09 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ หลวงพี่ลาวก็วงกลมอยู่ที่ตัวเลข 503 05 กับ 03 นะคะ พี่น้องคะ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาสองงวดแล้วนะคะ ของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ พี่น้อง เอาเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อบัดนี้พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ เอาแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ มื้อนี้หลวงพี่เราเน้นให้ 503 05 กับ 03 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แนวทางต่อมานะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเต้าสารคามนะคะ ลาวพัฒนา พ่อเต้าสารคาม งวดนี้พ่อเต้าเราวิ่ง 7 กับ 8 ค่ะ วิ่ง 7 กับ 8 นะคะ ตัวเลขของพ่อเต้าเราจับคู่ให้ค่ะ มี 73 74 76 73 74 76 83 84 86 นะคะ 93 94 96 มีกันสองคู่ค่ะ กัน 07 กับ 08 มื้อนี้พ่อเต้าเราวงกลมอยู่ที่ตัวเลข 74 76 84 86 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอา เฮากลับมาแคปหน้าจอคือเก่าละค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อเต้าเราเน้นให้สี่คู่นะคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อเต้าสารคามนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สำหรับแนวทางต่อมานะคะ ลาวพัฒนาค่ะ แนวทางนี้เป็นของปู่บ่มีวัดนะคะ ซึ่งเรามาปล่อยเป็นงวดแรก เพราะว่าปู่เราฝันเกี่ยวกับว่าไปเมืองลาวนั่นล่ะพี่น้อง ฝันว่าไปเมืองลาว แต่ว่าเพิ่นบ่เขียนว่าประเทศลาวหรือว่าหยัง เพิ่นเขียนว่าไปลาวพัฒนาว่าซั่นพี่น้องคะ เอาตัวเลขของปู่บ่มีวัดนะคะ 401 41 กับ 40 ค่ะ พี่น้องคะ 401 41 กับ 40 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มีส่ำนี้นะคะ มีสามคู่ของปู่บ่มีวัดนะคะ นี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แนวทางของปู่บ่มีวัดนะคะ ปู่ลาววางเป็นงวดแรกนะคะ เพราะว่าปู่ลาวฝันเกี่ยวนะคะ พี่น้องคะ 401 41 กับ 40 นะคะ แนวทางต่อมาค่ะ พี่น้องคะ เป็นแนวทางของคุณแม่มีนบุรีนะคะ คุณแม่มีนบุรีงวดที่ผ่านมานี่จับคู่บ่เข้า แต่ว่าเข้าเลขวิน เข้าเลขวิน 5 กับ 9 นะคะ จับคู่บ่เข้านะคะ พี่น้องคะ เอางวดนี้นะคะ ของคุณแม่มีนบุรีค่ะ ลาวพัฒนา บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 นะคะ บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 คุณแม่มีนบุรีลาวเน้นให้ 9 นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้ตัวเลขวินนะคะ เลขวินนี่สำคัญมาก เข้าทุกงวดนะคะ สำหรับของคุณแม่มีนบุรีค่ะ พี่น้องคะ เลขวินมี 4 5 6 8 9 0 ค่ะ เลขวินมี 4 5 6 8 9 0 จับคู่มื้อนี้นะคะ มี 04 05 06 46 48 49 56 58 59 นะคะ พี่น้องคะ คุณแม่มีนบุรีลาวงกลมอยู่ที่ตัวเลข 04 05 49 กับ 59 มื้อนี้คุณแม่ลาวงกลม ลาวเน้นให้สี่คู่ แต่ว่าตัวบ่เน้นกะออกได้คือกัน มาได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ มาได้คือกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญนี่คือเลขวิน พี่น้องเบิ่งเลขวินดีๆนะคะ เพราะว่าเลขวินของคุณแม่เนี่ย ลาวเข้ามาทุกๆงวดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ แนวทางของแม่มีนบุรีลาวพัฒนานะคะ มื้อนี้เน้นให้สี่คู่ค่ะ เน้น 04 05 49 กับ 59 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอด้วยนะคะ อย่าลืมเลขวินนะคะ เลขวินงวดที่ผ่านมาทั้ง 5 ทั้ง 9 มานะคะ พี่น้องคะ เอาวันนี้นะคะ เป็นแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญค่ะ แนวทางของหลวงพี่ขุนหาญ งวดนี้บ่มีคำนวณนะคะ มีแต่เลขขันน้ำมนต์กับเลขธูป งวดที่ผ่านมานี่เลขธูปเข้ามาเป็น 91 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ คำนวณของหลวงพี่ลาวจับคู่ให้ 539 นะคะ เข้าตัวตัดเล่นนะคะ เข้าตัวตัดเล่น 59 พี่น้อง เอางวดนี้นะคะ หลวงพี่ลาวให้มาเลขขันน้ำมนต์กับเลขธูปนะคะ ให้มาสองอย่างนะคะ พี่น้องคะ มาเบิ่งเลขธูปกันก่อนนะคะ หลวงพี่ลาวจุดได้ 058 นะคะ 058 บัดนี้หลวงพี่ลาวก็มาจับสลับ แล้วก็ตัดเล่นสองตัวให้พร้อมนะคะ 058 580 08 05 58 นะคะ กัน 03 กับ 53 หลวงพี่ลาวเน้นให้ 058 08 กับ 05 ค่ะ เลขธูปเน้นอยู่สามคู่นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้มาถึงเลขขันน้ำมนต์นะคะ พี่น้อง เลขขันน้ำมนต์ค่ะ เลขจับวินมีหกโตค่ะ มี 0 5 4 9 6 5 นะคะ เลขวินมี 0 5 4 9 6 5 ค่ะ จับคู่ค่ะ 605 904 693 05 49 63 40 แล้วก็ 53 นะคะ หลวงพี่ลาวงกลมอยู่ที่ตัวเลข 605 05 กับ 49 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา บัดนี้แอดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แนวทางของหลวงพี่ขุนหาญนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้ามาเป็นเลขธูป เลขธูปของหลวงพี่ลาวเข้า 19 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เลขคำนวณของหลวงพี่ลาวให้มา 539 เข้ามาเป็นโตตัดเล่นเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ เบิดแล้วนะคะ สำหรับสรุปแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง การลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความเสี่ยงสูงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณทุกๆอาจารย์ที่ให้แนวทางมานะคะ ขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ขุนหาญค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อเต้าสารคามนะคะ แม่มีนบุรี แม่วันริมโขงนะคะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณปู่บ่มีวัดนะคะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางมื้อนี้ที่ให้เบิ่งแล้วรวยได้นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ